ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทานพระพรในวัน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สดุดีบทที่ห้าข้อที่เจ็ด แต่ด้วยความรักมั่นคงอันบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าพระองค์จะเข้าไปในพระนิเวศของพระองค์ ข้าพระองค์จะนมัสการตรงต่อพระวิหารอันบริสุทธิ์ของพระองค์ด้วยความยำเกรงพระองค์ ข้าแต่พระบิดาเจ้าลูกทั้งหลายขอบคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงที่มีให้กับลูกทั้งหลายอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณพระองค์ที่ให้ลูกทั้งหลายได้มารู้จักพระองค์และได้นมัสการพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ที่คริสตจักรของเราสามารถเปิดและให้เราไปนมัสการพระองค์ที่โบสถ์ได้ แล้วทำให้ลูกทั้งหลายได้เข้ามาที่โบสถ์และนมัสการพระองค์ร่วมกัน ขอให้ลูกทั้งหลายมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์และมีและเป็นแบบอย่างที่ดีในฐานะลูกของพระองค์ ไม่ว่าลูกทั้งหลายจะอยู่ที่บ้าน ที่โรงเรียนหรือขณะที่อยู่ด้วยกันในโบสถ์ ขอพระองค์ทรงให้ลูกทั้งหลายเป็นเด็กดีและเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่กันและกัน เพื่อลูกทั้งหลายจะถวายเกียรติแด่พระองค์ ด้วยการดำเนินชีวิตของลูกทั้งหลาย ลูกทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน